สวัสดีจ้า พบกับ Thai Aussie Channel อีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ทำผัดเห็ดนะคะ ใส่หมูสับนะคะ แล้วก็ใส่ไข่นะจ๊ะ นี่มีผู้ชายมาล้างถ้วยให้ด้วย ตอนเช้าหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะ หน้าที่จ้าเบาๆนะคะ เออ เวรกรรมใครน้อยจะได้อีหล่าจ้า เออ เวรกรรมมันนั่นแหละค่ะ มันก็ล้างถ้วยไปนะจ๊ะ อืม ล้างถ้วยไปบ่นไป ล้างถ้วยไปบ่นไปจ้า อืม บ่นไปเรื่อยๆก็ล้างล้างล้าง นี่มาก็มีผู้ชายมาหั่นเห็ดให้นะคะ เออ หั่นไปเลยจ้ะ หั่นไป ก็จะหั่นเท้ามันก่อนเนาะ อันนี้ก็เป็นเห็ดที่แบบในในออสเตรเลียนะคะ ก็มีรสชาติกรุบกรอบกรุบกรอบหน่อยนะจ๊ะ เออ หั่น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 ไปเรื่อยๆนั่นแหละค่ะ ตามที่เราต้องการ แต่มักมักหลายก็ใส่หลาย มักหน่อยก็ใส่หน่อย ก็ต้องหั่น แต่เผอิญว่าไม่เหนื่อยเนาะ เราให้ผู้ชายหั่นนะจ๊ะ มันก็เลยไม่เหนื่อยเนาะ เออ ทีนี้ก็แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งเผื่อเผื่อวัดเผื่อวาเผื่อคนกิน แล้วก็มาหั่นเอากระเทียมสี่กีบนะจ๊ะ ใส่กระเทียมเบาๆ พอได้มีหอมนะคะ ก็กระเทียมจีนนะจ๊ะ ไม่ใช่กระเทียมไทยเนาะ กระเทียมจีน อยู่นี่มีแต่กระเทียมจีนเนาะ เม็ดใหญ่ๆ เน้นๆนะคะ อืม เราก็มาตั้งกระทะทิ้งไว้กระทะพันปีนะจ๊ะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปจ้ะ นี่ฝีมือฉันทำเองนะคะ อืม คลนคลนคลนน้ำมันจ้า นี่ค่ะ มีเห็ดมีไข่นะจ๊ะ มีใส่กระเทียมลงไปก่อนนะจ๊ะ เออ ผัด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 ให้พอเหลืองนะคะ ผัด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 ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เออ ถามกันด้วยค่ะ สัมภาษณ์กันด้วยจ้า นี่ดู ดูในคลิปนะจ๊ะ ดูจ้ะวิธีทำง่ายๆนะคะ แล้วก็ใส่หมูสับที่เหลือลงไปค่ะ อีกสักพักก็เขียวแล้วค่ะ เออ หมูที่นี่ไม่ใส่สารกันบูดนะจ๊ะ ก็คือสองสามวันก็เริ่มเขียวแล้ว ตอนนี้ตัวก็เขียวเหมือนกัน หน้าก็สดไปเบาๆ นี่แล้วก็เบาแก๊สลงนะจ๊ะ เดี๋ยวกระเทียมไหม้นะคะ แล้วก็คาโลนโคเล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 คาโลนเนาะ ทีนี้เสร็จปุ๊บหมูสุกแล้วก็ใส่ไข่ไปเลยจ้ะสองฟอง เน้นๆกรุบๆนะคะ ตีไข่ให้แตกจ้ะ แล้วก็คาลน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 เหมือนเดิมนะจ๊ะง่ายๆ เออ ทีนี้น้ำหมูมันก็จะออกนะจ๊ะ น้ำหมูก็ออก น้ำไข่มันก็ออกนะจ๊ะนี่ ไม่ต้อง มันก็จะไม่ติดกระทะนะจ๊ะ ไม่ได้ใส่น้ำมันเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็คาลนโคเลให้มันเข้ากันจ้ะ แล้วเราก็ใส่ตัวเด็ดลงไปจ้ะ นี่ค่ะ เห็ดนะคะ แล้วเราก็ปรุงเลยจ้ะ ง่ายๆ ใส่เกลือ เกลือฮิมาลัยนะจ๊ะ เออ อันนี้ก็ใส่ไปเลยค่ะ สองช้อนค่ะ บ่เค็มได้ไหนเนาะ ใส่แต่สองช้อนเนาะ บ่นัวกับบ่แม่นแหละ เออ ทีนี้ก็ใส่ซอสหอยลงไปนะจ๊ะ นี่ ใส่แล้วก็ใส่ เอ บี ซี นะคะ ซีอิ๊วหวานนะจ๊ะ เบาๆค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะเนาะ ทีนี้เราก็ใส่น้ำตาลนะคะ บ่แม่นผงชูรสเด้อ น้ำตาลเด้อค่ะ เออ ก็ใส่ไปแล้วก็คลน คลน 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 เออ แต่ว่าเราก็เติมน้ำหน่อยนะจ๊ะ เติมน้ำนิดหน่อยนี่ น่าทานหรือยังคะ